สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Dekchang ทีวี90นะครับวันนี้เนี่ยผมจะพามารีวิว ร้านสักนะครับชื่อร้าน ยิ่งยังเติร์กสตูดิโอนะครับถือว่าเป็นร้านระดับอาจารย์ระดับตำนานของประเทศไทยร้านหนึ่งเลยนะครับถือว่ามีผลงานระดับประเทศ นะครับอยู่แถววิภาวดีซอย 16/6 นะครับถือว่าเป็นร้านที่ค่อนข้างโด่งดังวันนี้ก็จะมารีวิวแล้วก็จะมาร่วมพูดคุยกับพี่ยิ่งด้วยนะครับแล้วก็ บรรยากาศในร้านก็ถือว่า สวยงามนะครับแล้วก็ลายสักที่รูปที่ลงไว้เนี่ย ถือว่าเยอะนะแล้วก็มีผลงานค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็ผมว่าเป็นงานระดับ พรีเมียมเลยอะระดับอาจารย์เลยที่นี่ก็รับสักนะครับแล้วก็แก้รอยสักด้วย นะครับแล้วก็รับสักด้วยลายต่างๆค่อนข้างเยอะนะวันนี้ก็มารีวิวโดยที่วันนี้ คนที่มาสักก็คือพี่รกบุรณพลนั่นเองครับตอนนี้พี่รกก็กำลังลง วาดรูปอยู่นะครับเขียน ลักษณะเขาเรียกอะไรนะเขียนลายใช่ไหม
ร่าง
ร่างแบบอยู่ที่แขนนะครับแล้วก็ วันนี้ ลายสักหลักแสนบนแขนรกบุรณพล นี่เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปคุยแล้วก็ไปรีวิวในห้องสักด้านนั้นนะครับว่าแรงบันดาลใจในการสักรูปนี้คืออะไร นะครับแล้วก็รูปอะไรที่จะสัก เขาเรียกว่าสักตามใจช่างของพี่ยิ่งนี่นะครับไปเดี๋ยวสักพักผมจะพาเข้าไปคุยกับพี่ยิ่งแล้วก็พี่รกบุรณพลนะครับ อันนั้นคือยากุซ่าที่ประเทศญี่ปุ่น
ใช่แล้วดูในคนนี้สักที่สวย ที่สวยแล้วดีๆทั้งตัวเนี่ย
ครับ
คนนี้ไม่ธรรมดาเลย
ไม่ธรรมดาแน่นอน
ให้ตีไปเลยว่าไม่ธรรมดา
ระดับหัวแน่นอน
ใช่ เพราะถ้าคนธรรมดาจะไม่สามารถมาสวยๆได้
ใช่อย่างที่อาจารย์พูดก็ถูกมันต้องใช้เวลาใช้เงินใช้หลายอย่างครับ
เรื่อง ใช้เงินถ้าสักไม่ทนเนี่ยเขาจะไปกลับบ้านเลิกเลย
ไม่สู้ไม่ไหวใจไม่ไหว
ใช่ อาจารย์สักเขาจะไปเลิกกลับบ้านไป
ถ้าทนไม่ไหวก็แค่นี้ โอ้นี่ขนาดผมดูลงเส้นก็ยังถือว่าคมคมเลยนะพี่หลง กิบนะ เส้นเส้นสวยเลยแค่ลงเส้น ชัดคมชัด
จารย์ยิ่งแล้วมีคนไว้สักหน้าเนี่ยสักวะ นะ
สักนะ
สักเหรอ
แต่ก่อนสักต้องถามเยอะเลยแหละ
สักหน้าแล้วครับ
ถามใช่มีแต่เราถามเยอะเลยถามแบบว่าบางคนเรา
มีใช่ไหมฮะ
ถึงก็ร้องไห้นะกลับบ้านไม่สักเลย
เหรอ
ใช่
มั่นใจ
ต้องพูดคุยก่อน
ใช่เงินเราก็อยากได้แต่ว่าพวกเขาอะ
เออ
ใช่ป่ะ
เหมือนเป็นจรรยาบรรณ
มันเหมือนพวกหมอที่ก็ต้องรับทำศัลยกรรมอ่ะเหมือนกันต้องคุยก่อนมันมีจรรยาบรรณในการ
หมอจรรยาบรรณ
เพราะว่าเราก็เคยพลาดมาแล้วใช่ไหม
ทำไง ใช่
ในชีวิตเราอะ ตอนที่ไปสอบ ช่างสิบหมู่ มันบอกมีรอยสักไม่เอาเลย
เลิกเลย
เลยได้
ไม่ได้ใช่ไหม
สักหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันขึ้นหน้าขึ้นตาเนี่ยอย่างในคุกเนี่ยมันก็ สักกันได้สักประชดญาติสักประชดเมีย
จะออกมาแล้วอ่ะ
สัก เพราะแบบลบใบแดง
แต่ แต่ถ้าเกย์บางคนเขาไม่สักให้นะ
ถ้าเกย์
เกย์สักอ่ะเกย์สักบางคนเขาไม่สักให้
ใช่ ใช่
อ๋อ บางคนก็ไม่สัก
เขาไม่สักให้ ให้มาขอให้เขาสักอ่ะเขาก็ไม่สักให้
มันก็อยู่ที่ความพอใจเขาด้วยใช่ไหม
มันเขาไม่สักอ่ะข้างหน้า
อ๋อไม่
มันอนาคตไง
เขาไม่ค่อย
น่าไม่สักให้เข้าใจ
ไม่สักให้
อนาคต
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อนาคต
เข้าใจที่พี่โลกพูดแล้ว
ไอเราเป็นผู้สร้างแต่ว่าสิ่งที่เราสร้างมันอาจจะทำลายเขาก็ได้
ครับ
แต่จะเป็นปมเด่นมันกลับกลายเป็นปมด้อยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องให้มันศิลปะเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องควรให้คนเชิดชูไม่ใช่ให้คนมาหยามเหยียด จริงๆนะ
ครับ
เพราะนั้นสักก็ต้อง อย่างนี้ถ้าเป็นวัยรุ่นมาเนี่ยสักสามส่วนออกแขนเนี่ย
ครับ
ผมเนี่ยถามแล้วทำงานเลย
ถามงานก่อนเลยใช่ไหมพี่อาจารย์ยิ่ง
ใช่ บวชได้ยัง บวชได้ยัง ทำงานอะไร
ครับ
อะไรเงี้ย บางทีเขาไม่รู้เขาก็อยากได้เขาก็สักใช่ป่ะเขาอยากสัก
ครับ
เขาก็ได้หมดอะแต่ว่าชั่วโมงนั้นนะคนไม่มีก็อยากมี พอมีไปแล้วเนี่ยคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า
อืม
สักไม่ยากมันวันเว แต่ทางออกเนี่ย <laughs> ทางออกของบริษัทมันไม่ง่ายนะ
ใช่ไหมฮะ อย่างภาพเนี้ยถ้าพี่ลก สักเสร็จ ลงในสื่อออนไลน์ผมว่าโอ้โหคนต้องติดตามอีกเยอะเลยพี่ภาพเนี้ยต้องอาจจะมีการแชร์กันเยอะ ระดับพี่ลกสัก ออกแขนเนี่ยขนาดเนี้ย นะแล้วมีคนวัยรุ่นอ่ะคนที่ตามอยู่อ่ะ ก็น่าจะสนใจพอสมควรกับลายนี้อ่ะร้านของ อาจารย์ยิ่งอ่ะนะ
สอนหน่อยสอนหน่อยเดี๋ยวมันก็มาสักตาม
เอาพี่ลกแขกรับเชิญต้องพูดหน่อย
เองสอนเองสอนเนี่ย
อ๋อให้อาจารย์ยิ่งพูดก็ได้อาจารย์พูดนิดนึงครับกับวัยรุ่นนิดนึงครับเกี่ยวกับรอยสัก
สอนน้องๆอ่ะ
สัก
นี่ให้อาจารย์ดีกว่า
เราสักได้
ครับ
ไม่ว่าแต่ว่าหนึ่งเนี่ย เราเรียนขั้นไหน
ฮะ
ถ้าเราอยู่พ่อแม่หรืออะไรแล้วแต่พ่อแม่ก็ต้องหวังให้เราในทางที่ดี
ครับผม
นั้นก็ควรให้มัน ขั้นต่ำเลยนะ
ครับ
จบม.ปลายแล้วก่อน
จบม.6 ซะก่อน
ใช่หรือให้ดี20ซะก่อนก็ได้
20ก่อนไปแล้ว
ทีนี้เนี่ยร่างกายเนี่ยมันจะผิวหนังเนี่ยพอ ช่วง15 ถึง 8 20เนี่ยมันจะ เปลี่ยนแปลงกันได้
ครับ
มันยืดหยุ่นได้
ครับ
ยืดได้
ครับ
รอยสักมันก็จะไม่เสถียร มันจะเบลอเส้นจะเบลอแต่ตาม กล้ามเนื้อเราที่เราเติบโต
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ย เราสักไปแล้วเนี่ยตอนวัยรุ่นเนี่ยม.5 ม.6 สักได้พอจบปุ๊บจะไปต่อที่นี่นี่เขาตรวจรอยสัก ไม่ได้ ตอนนี้เสียเวลาเสียอนาคตเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้น สักได้ไม่ว่าแต่ว่า ให้ถึงเวลาดีกว่า
ก็ควรจะรับผิดชอบตัวเองได้ก่อนด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นคำสอนจากอาจารย์ยิ่ง
อย่า เอาความมันความสะใจส่วนตัวทีนี้มันจะได้ไม่คุ้มเสีย
ครับ
อย่างน้อยเนี่ย พ่อแม่เขาเลี้ยงเรามาใช่ป่ะ
ครับครับ
เขาหวังให้เราเป็นอย่างนี้บริษัทมันไม่ทำร้ายใครหรอก
ครับ
แต่เพียงว่าสังคมบางที่
ครับ
เขาไม่ยอมรับ
ครับ
เพราะว่ามันยังไม่ถึงเกณฑ์ที่ต้องยอมรับได้ไง
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ไปสมัคร โรงเรียนเตรียมตำรวจเตรียมทหารอย่างเงี้ย
ครับ
เขาตรวจรอยสักปุ๊บจบเลยทีนี้
จบเลย
แทนที่มันจะรักรอยสักมันกลับกลายเป็น มีแผลรอยสักมีปมแล้วก็เลยเกลียดเลย
อืม
อย่างลูกค้าผมหลายคนนะเยอะนะที่เป็นนายทหารนายตำรวจเนี่ย
ครับ
มาสักกันเยอะ เพราะว่าเขาได้ทำงานแล้วที่ต้องการแล้ว
เขาผ่านจุดนั้นมาแล้วเขาได้ทำงานแล้วเขาเข้างานได้แล้ว
ใช่เขาเรียนจบแล้ว ทีเนี้ยมันก็สักออกแขนนี่เลยนะเต็มไปหมดเลยใช่ตำรวจเนี่ย
ออกแค่เลยฮะ อื ม
เต็มเลย
อาจจะไม่ได้ว่าความชอบตอนวัยรุ่นเขาทำไม่ได้ไงพี่ยิ่ง หมายว่าเขาต้องสอบเข้าราชการถูกไหมฮะ
อ่า ใช่ใช่เพราะตอนนี้มันโอเคเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่า
อย่างนี้ได้ไม่เป็นไร
เขา ได้ทำตัวเองให้มีประโยชน์กับครอบครัวแล้ว
ครับผม
อย่างน้อยเนี่ย พ่อแม่ชื่นใจแล้วคนที่เลี้ยงมาชื่นใจครูบาอาจารย์ชื่นใจแล้ว
ครับ ครับ
เองมีงานมีการทำแล้ว
ครับ
แต่เนี้ย เป็นเวลาของเราบ้างล่ะ
ครับ
เราทำตามใจเราบ้างไม่ผิดเลย
ครับ ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิด
ครับ
ทุกคนต้องมีสิทธิ์ทำตามใจตัวเองแต่ว่ามันต้องดู ขอบเขตของเวลา
พูดถึงมาวันนี้ได้ประโยชน์มากเลย เอาอย่างน้อยก็ได้คุยกับระดับ อาจารย์ไง ได้ความรู้ได้หลายๆอย่าง
ลองถามอาจารย์ว่าอยากคุยกับมึงหรอ
เขาอยากคุยอยู่แล้วเขาคุยกับผมตั้งเยอะแล้วเนี่ยเห็นไหมผมถ่ายไปเนี่ยนี่เป็นแค่เศษ1/10ของอาจารย์เองที่ความรู้เขาอะ
เอานี่ ถ่ายอยู่เหรอ
ถ่ายอยู่ครับถ่ายทุกอย่าง
โอ้โห ตายแล้ว มันก็ วัยรุ่นมันสักได้แต่ว่ามันที่บอก
ครับ
ให้คิดก่อนนะว่ามันได้คุ้มเสียหรือเปล่าอย่าเอาความใจร้อน
ครับ
เอาความแบบว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่มีแล้วเพื่อนแม่งล้ออะไรนี้ไม่ใช่
อืม
เวลาเราเข้างานไม่ได้เข้าเรียนไม่ได้เพื่อนมันล้อมันให้ตังค์เรากินหรือเปล่า
ก็ไม่ให้อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าพร้อมแล้วอ่ะทำอะไรมันก็อร่อย
ใช่
ทำอะไรก็สนุก
ครับ
แต่เนี้ยเราสักรูปใหญ่ด้วยแล้วเรามีตังค์แล้วเราทำงานแล้ว
ครับ
พ่อแม่เรา เนี่ยเราเรียนให้ พ่อแม่เราเนี่ยพ่อแม่ไป งั้นพ่อแม่ให้เงินไปไปสักลูกไป ไม่เป็นไรเพราะได้เวลาแล้ว แบบนี้ก็มีนะ
ครับ พูดถึงอาจารย์ยิ่งลูกค้าที่ ตอนที่มาสักเนี่ยอย่างวันนี้ผมมาก็ยังไม่เห็นใครหรือว่าอาจารย์ยิ่งนัดเป็นคนๆอยู่แล้วหรือยังไง
คน
อ๋อนัดต้องนัดล่วงหน้าอยู่แล้ว
อย่างเงี้ยทำงานใหญ่
ครับ
เราก็ต้องว่าต้องคิดต้องมีมาต่อเนี่ยมันกดดันให้งานเราแบบว่า
เออใช่เนาะ
ออกแบบช่วยเลย
ครับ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 
มันก็ต้องทำแบบ ชิ้นต่อชิ้นน่ะ
ชิ้นต่อชิ้นใช่ไหม
มันจะทำงานแบบว่ามันไม่ต้องมากดดันตัวเอง
ครับ ถ้าใครมานั่งรอมันเหมือนเราโดนกดดันไปด้วยในตัว
ใช่อยากเสร็จเร็วๆเฮ้ยเขาต่
ครับ
ออยู่
ครับ
เงินเราอยากได้อยู่ทีเนี้ย
เราก็มาเร่งอีก
แหละ ช่างศิลปะมันมีคำหนึ่งนะ
ครับ
คุณอยากเป็นศิลปินได้
ครับ
คุณทำอะไรรู้ไหม
ครับ
ทำงานให้ชนะเงิน
ทำงานให้ชนะเงินขยายความหน่อยครับอาจารย์
ก็คือ อย่าเอาเงินเป็นหลักถ้าคุณคิดว่าคุณจะเป็นศิลปินเพื่อสร้างงานศิลปะ
ครับ
ผมว่าบางคนเนี่ยบางทีนั้นลูกค้ามาเนี่ย
ครับ
ชอบงานมากแต่แบบ พี่ผมมีงบแค่10,000 เดียวแต่รูปที่ผมตีราคาไปอ่ะ 15,000 20,000
ครับ
แล้วก็ไปเจตนาเขาละเขา ชอบงานจริงๆแต่เขามีเงินแค่เนี้ยพอดูจากการพูดคุยเนี่ยเขามีแค่เนี้ย
ครับ ครับ
นะได้ เราก็รับงานมาทำเขาให้เรา10,000แต่ว่า ตอนคุยอ่ะมันเป็นราคาที่ 15,000 หรือ 18,000ใช่ไหม เพราะนั้นน่ะ เวลาทำงานแล้วเนี่ย ก็ทำให้มันเป็นราคาที่ 15,000 หรือ 18,000ที่เราคุยไว้
ครับ
เขาจ่ายเงินมาจ่ายแค่10,000เดียว ไม่เสียหลาย
ครับ
เพราะว่ามันจะเป็นสัญญาณให้เราออกไป ให้โลกดูไง
อืม
ยังสักถูก เพื่อนกัน วงเล็บ ญาติพี่น้องนี้
ครับ
สักถูกก็ต้องสักให้มันเหมือนที่มัน ราคาจริง สักฟรี ก็ต้องสักให้เหมือนราคาที่เราคิดจริงในรูปนี้
มาตรฐานเดียวกัน
ใช่ ศิลปะในทุกแขนงผมว่านะถ้ามันเป็นจุดบังคับเนี่ย มันพาณิชย์ศิลป์เนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เพียวอาร์ต
ครับ
แล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่สุดอ่ะ
ครับผม
เหมือนอย่างช่างต่างประเทศที่เขาทำงานประกวด ช่างระดับโลกเนี่ย
ครับ
ที่เขาประกวดได้รางวัลกันแบบ ไปทั่วโลก เชื่อไหม เขาสักให้ลูกค้าฟรีนะ
อืม
ฟรีเลยไม่เก็บสักบาท
ครับ ครับ
ผมก็ถามว่าที่เคยเจอนะทำไมสักฟรีเลยแล้วคุณมีต้นทุนนั้นในการสัก
ครับ
แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันคุณก็เสียเวลา เขาบอกว่า ลูกค้า กูมีเยอะแล้ว กูเอาเงินลูกค้า เนี่ยกูอยากสร้างชื่อ
อืม
กูทำ overtime
ครับ
สมมติ7 วันกูทำงาน6 วันกูเอาเงินลูกค้า อีกวันนึงเนี่ย
ครับ
กูเอาไว้สร้างชื่อเสียง
เออก็ถูกต้องนะอาจารย์
หรือไม่ ทำงาน
ครับ
สมมติผมเปิดร้านเนี่ย
ครับ
บ่าย 2 ถึง 4 ทุ่ม
ครับ
เรายังมีไฟมีแรง
ครับ
หลังจากนั้น overtime
ครับ
3 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ที่ 1
ครับ
ทำงานได้ทำงานฟรีเพื่อประกวด
อืม
เป็นอย่างนี้จริงๆคนที่เขาดังระดับโลกเขาทำคิดอย่างนี้ทั้งนั้น
อืม ครับ
เขาจะไม่เอาแบบแต่ประกวดจริงแต่คิดเงินมันไม่ได้เพราะว่าอะไรไหม พอคิดเงินแล้วปุ๊บเนี่ย ไม่กล้าสักเยอะละเดี๋ยวมันจะเกินงบ คุยไปที่50,000มันไป 70,000แน่
ครับ
มันก็แบบ มีเม็ดเงิน มาเกี่ยวข้องไง เป็นกรอบให้เราแบบไม่กล้าที่แบบจะ เก็บรายละเอียดได้อะไรได้
อืม
เนี่ยต้องทำงานให้ชนะเงิน
ครับนี่แหละคือเหตุผลของการทำงานให้ชนะเงิน
แล้วชื่อเสียงอ่ะ ไม่ต้องกลัวหรอก
เดี๋ยวตามมาเอง
มันมาเองแล้ววันนั้นน่ะคุณจะเรียกเงินเท่าไหร่ก็ได้
เมื่อคุณประสบความสำเร็จแล้ว
เขาก็พร้อมที่จะจ่ายเขาก็เห็นงานคุณแล้วไง
ใช่
ศิลปะในรอยสักเนี่ยใช้เวลาน้อยสร้างผลงาน3-5 ปี ขั้นต่ำนะ
อืม ครับ
3-5 ปีในขั้นต่ำที่แบบว่าคุณต้องฟิตต้องแบบ
กว่าคุณจะมีชื่อขึ้นมาได้ครับอาจารย์3 ถึง 5 ปี
นี่คือขั้นต่ำของคนที่ขยันนะ
ขั้นต่ำของคนที่ขยันด้วย
ของคนที่ขยัน
ครับถ้าไม่ขยันก็นานกว่านั้น
เป็น10 ปีก็ไม่มีชื่อเลย
เออบางคนเนาะ
ถ้าทำงานแลกเงินนะ
เออ ผมว่าสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมันสามารถสอนไปได้ถึงวงการอื่นด้วยนะ มันไม่ใช่แค่วงการสักอย่างเดียวนะเมื่อกี้ที่พูดทุกอาชีพเลยนะ
ทุกอาชีพครับ ถ้าทำงานแบบว่าให้มันแบบ อย่าง พูดง่ายๆวันที่ผมไปใช้บริการที่ร้านของ
ครับ
ขัดสี
ขัดสี
บอกอันนี้เท่าไหร่
ฮะ
เราคิดราคามิตรภาพมา800
ครับ
ผมเห็นแล้วเขาขัดเฮ้ยขัดแบบขัดเยอะเว้ยไอ้เหี้ยขัดแบบ
ฮะ ขัดดีขัดดี
เฮ้ยมันเยอะเว้ยหาเลย
อ่า
มันเหนื่อยไว้ตั้ง3 ชั่วโมงนะ
ครับ
ผมก็เลยแบบ ผมก็ไม่กล้าให้ตังค์สดโอนดีกว่า
ครับ อ่า
โอน1,100
น่าเห็นไหม
เพราะว่าเอ้ยอันนี้มันคือน้ำใจที่เราช่วยค่าน้ำเขา
น้ำใจ ช่วยกันนำเขา
เพราะว่าเขาทำเต็มที่
เขาเต็มที่กับรถเรา
ใช่ คิดง่ายๆแค่นี้แหละเพราะว่าการทำงานทุกอย่าง
ครับ
ถ้าทำงานชนะเงินเนี่ย หนึ่งเราชนะเงินได้
ครับ
สอง เราจะได้ชนะใจลูกค้า
ครับ
แล้วพอชนะใจได้แล้วปุ๊บเนี่ย ต่างเงินกลับมาเนี่ย มันจะมีมากกว่าเงินที่เราได้ในวันนั้น
อืม พี่ลกดูเงียบๆไปนะฮะ ดูเก่งๆ
มีมันมาโดนเข็มบ้างดิ
ต้องอดทน
อันนี้เป็นรุ่นน้องรกใช่ไหม
รุ่นน้องครับรุ่นน้อง
เอาสักหน่อยไหม อะไร Never Cry น้ำตาน้ำตา
อ่าเนี่ยบางคนก็จะชอบตรงนี้นะ
น้ำตาอะไร Never Cry
น้ำตาบางคนก็เล่นแบบ ครึ่งหน้าอย่างเงี้ยบางคนอ่ะ
คิ้วเปล่าสักคิ้วเปล่า
คิ้วอ่ะพี่
เออให้มันดำๆหน่อย
ให้มันเข้มนะเออ
ฝรั่งเขาเรียก Never Cry คนไทยมาเรียกปุ้มปุ้ย สามหยด
คนไทยนะฮะ
สักตรงนี้
ปุ้ยเหรอ
ฝรั่งเขาเรียกพวกชิคาโน่เขาเรียก
ผม ผมปุ้ย
Never Cry จะไม่ร้องไห้
อ๋อ
คนไทยเขาเรียกสักปุ้มปุ้ย
อืม มันคนละความหมายอีกนะ รูปเดียวกันแต่เรียกคนละแบบ
เรียกเอาหา
นี่ไงปลากระป๋องมันจะมีหยด
หยดน้ำ
สามหยดสามหยด
น้ำสาม
แม่
สามหยดปุ้มปุ้ย
ปุ้ย
ฝรั่งเรียก Never Cry จะไม่ร้อง ช่างสักสักไปเรื่อยเดี๋ยวเขาก็จะรู้ว่า เขาทำยังไงถ้าเขาสักอยากจะมีชื่อเสียง
ครับ
ถึงออกนอกประเทศได้
ครับ
สักแต่วันก็สักเสร็จปุ๊บเย็นมากินเหล้า
ครับ
เที่ยว แทงสนุก
อืม
นั่นไพ่มันก็ คุณก็จะอยู่แค่นั้น
ครับ
ดวงดาวมันต้อง ถ้าดวงดาวมันใกล้มันไปง่ายเขาไปกันทุกคนแล้ว
มันน้อยคนเนอะที่จะประสบความสำเร็จ